มานี่ก่อนมาเร็ว สามา <laughs> จับเร็วจีจับไว้จี เอ้า เสียสามาลงมา สา <laughs> สาเลย เร็ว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  เออ สามา โอ้ หอบเราสาสงสารพ่อเลยสา สาอะไรอะไรอะไร อะไรเนี่ย
ก่อนก่อนก่อน
อะไร อะไร
เรื่องมาสา
เดี๋ยว สาจะไปไหนลูกเดียว
เอา
เอาสาเอา
เอาดิ เอา
สาลูกลูกลูกหยุดก่อนลูกหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนคุณเก่งโอ้
พี่ยังไม่มา
วิ่งออกมาพรวดพลาดขี้แตกโอ้ หยุดก่อนลูกหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
พี่ยังไม่มาพี่ยังไม่มาเฮ้า
เดี๋ยว โอ้โห
ดูปีมาแล้วครับ
อะไรนี่จิ
ปล่อยออกมาก็ วิ่งออกมาเลย
โอ้สาวน้อยขี้แตกเลยครับ พี่ฟิล์มเขาไม่ได้มาลูกวันนี้น่ะ โอ้ วิ่งออกมาขี้แตกเลย
เอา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 
จับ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 ไว้จับไว้
เอา
ค่อยๆค่อยๆลูกโอ้ย
พี่ไม่ได้มาเย่
ฟังฟังฟังลูกฟังหน่อยลูกฟังหน่อยฟังหน่อย
เอา
ลองพี่จิดูนะนะนะ
นี่
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ
นี่มามานี่มา
ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
นี่มานี่มานี่มา
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับว่าจะพาสุพรรณษา
เอา เอา
วิ่งเที่ยวเล่นนะครับแต่ว่าสุพรรณษาคิดว่าพี่ฟิล์มเนาะ
ใช่ครับเอาไม่อยู่แล้วครับนี่
โอ้
เอา
มามามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ สาเอ้ยเอ้ย
เออ
มามาออกมาเล่นข้างนอกเร็ว พี่ฟิล์มไม่อยู่ก็จะดื้ออย่างนี้นะครับสุพรรณษาประมาณนี้นะครับ
อืมคือไม่เลี้ยวเลย
ไม่เลี้ยวใหญ่เกิน พี่จีจะตีแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวตีนะ
เออ ระวังระวังระวังไม่เลี้ยวพี่จีใหญ่นะ
เอา แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังพี่จีตีด้วยนั่นน่ะสุพรรษา
ไม่เลี้ยวใหญ่นะนี่เอา จับไม่อยู่ครับ
มาทางนี้มาทางนี้ สามาทางนี้ลูกมา
เอา
<laughs>
ตา ดูจับไม่อยู่เลยครับ เออ
ปล่อยเลยจะวิ่งไปไหน
เอาวิ่งไปไหนเอาไปเลย
ปล่อยตามน้องว่ะน้องวิ่งเตลิดเนี่ยนั่น สา สาลูกเออ
อ่า
สาไปดักเร็ว ไปดักไว้ไปดักไว้ เล่นน้ำเตลิดนะ สาหยุดก่อนลูก ว่าพี่จีตีนั่นนะ สาลูกแม่ สา พี่จีตีพี่จีตี หยุด <laughs> จับให้
เอา
เอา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  เอ๊ะบอกให้ฟังเนี่ย โอ้
คนนี่แหละเหนื่อยแรง เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาของเล่นก่อนโอ้
พี่เขาไม่ได้มาวันนี้นะ
โอ้สุพรรษาดื้อมากครับบอกให้ฟังครับผม ดื้อมากเลยพี่จีจับไม่อยู่พี่จีจะตีด้วยไม่เลียว นี่ เอาของมาให้เล่นก่อนโอ้ ตายแล้วลูกสาวนี่ แหม พี่จีวิ่งหอบเลย เหนื่อย
เอาเอา
มามามาทางนี้นี่ มาลูกสาวมานี่นี่ นี่นี่นี่เร็วเร็วเร็ว เร็วมาเล่นเร็ว
เล่นของยายไป
มาเล่นเร็วเล่นเร็ว เล่นเลยอย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้อเอ้ยรถมาเอ้ย ระวัง จับไป <laughs> ไม่เนื้อทำไมใหญ่แท้ไม่เลี้ยว
เอา ไปเล่นของยายไป
เอา อย่าดื้ออย่าดื้อพี่จิตี เดี๋ยวพี่จิตีเฮ้ย สาไหม สา สาเอ้ยสา เอ้ยสาไหม หยุด เล่นโคลนเอาเล่นเล่น สาเอ้ยทั้งหมาทั้งช้างครับโอ้โห เล่นโคลนดิบครับโคลนดิบ เอาอาจจะเล่นโคลนเอาเอาห่วงยางมาจีมา เออเออ วันนี้พวกเราพ่อกับลูกเอาไม่อยู่นะครับ จับไม่อยู่ เออ นู่นมาแล้ว
ตามมาเร็วมามารับเร็ว
โอ้สบายใจครับ เล่นโคลนดิบเออ
เฮ้ยไม่กล้ากอดเรางี้
โอ้สุพรรณสาวใหญ่แล้ว โอ้เล่นโคลนเล่นโคลน เออ ได้อย่างนี้สิ ใครจะกล้ากอดอย่างนี้ แม่แม่กล้ากอดหรือเปล่าครับ
กอดแล้วด้วยสาย
เออ เออ เล่นโคลนดิบครับ เออ สุพรรษาเล่นโคลนดิบ เจ๊จับไปเจ๊ไปไหนแล้วเจ๊เอ้ย เจ๊เจ๊ไหมฮะฮะฮะถอยถอย ไล่ออกไปเลยเจ๊เฮ้ยกี่ไหม เออ
เร็วไหม
เออเออ
ไปลง
เดี๋ยวตัวโดนโดนไม่เลียวเฮ้ยกี่ไหม เจ๊ ไปเฮ้ยกี่ไหมเฮ้ย ถอยกี่ไหม
บ้านเลย
โอ้ วุ่นวุ่นวุ่นครับปล่อยมาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
บ้านเลยมา
ดื้อมากครับ พี่ฟิล์มมาอยู่บอกให้ฟังครับดื้อสุดๆเลยครับผม
กลับบ้านแล้วครับ เอา
โอ้โหเล่นโคลน
เอา
เล่นโคลนกับน้องอ่ะ จิขอบายครับ สนุกใหญ่แล้วครับผม
โอ้ยไม่กล้ากอดแล้วได้สาย
เออเล่นแล้วเล่นแล้ว
นอนลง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  นอนลงสายนอนลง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 อ่อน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  อ่อนเร็ว
ฟังไหมฟังไหม
อ่อนหน่อยเร็ว โอ้ดูเล่น
เล่นไป น้องสนุก
วันสายเล่นสนุกครับแต่คน วิ่งตามหอบครับ
โอ้ไปแล้วครับเฮ้า สาเฮ้าไหม เฮ้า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  เฮ้านิ่ง เฮ้า มานี่ก่อนมาเร็ว สามา จับเร็วจีจับไว้จี เฮ้า เสียสามาลงมา สา สาเลย เฮ้ยเร็ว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  เออ สามา โอ้ หอบแล้วสาสงสารพ่อเลยสา สา จับไป จับ วิ่งไปบ้านเลยเร็ว เฮ้ย สาไหม จีดักไว้จี พ่อหอบแล้ว เออจี จีจับส่วนสาแล้วเฮ้า โอ้ เฮ้ยนี่ เฮ้ย ดักข้างหน้าเร็ว จับไว้จับไว้ เอ๊ะทำไมดื้ออย่างนี้โดนไม่เลี้ยวนี่ฮะ อืม
กลับบ้านเลยอย่างนี้ไง
วู้
ไม่ได้ด้วยแล้วไป หลังเต่าไปเลยนะ
จับไว้จับไว้ เฮ้ยเฮ้า
วิ่งหนีคนครับ
โอ้ พวกเราจับไม่อยู่ครับ
โอ้
โอ้ โอ้ supansa เล่นอย่างนี้หอบแน่นอนครับผม เอา
เอ้า ตีนสิฮะ
ตีตีตีพิจิตีเลยพิจิ เฮ้ย
ไว้ดื้อแท้ฮะ
จอดพิจิตี เอานิ่งตีเลย
ตีขาที่วิ่ง
ตี
กลับบ้านเลย
อืมมันใช่ยังไงนี่ฮะ
วิ่งหนีไปไหนเนี่ย
โอ้โห หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
อ๋อ
จับไม่อยู่ครับผม <laughs> โอ้ ตลกมากเลย เอา
เอา
หยุดก่อน
อืม
ต้องตะโกนนะครับ supansa เฮ้าเฮ้านี่เฮ้า
เอานี่
เอาแม่
เอาตีขานะนี่
เฮ้ยพี่จิตีนะ
เอา
ครูหน่อยครูหน่อยเด็กดื้อ
อืม
ตี
เดี๋ยวตีเลย
อืม อืม
ตีหัวอย่างนี้
มันไส้นี่
เข้าบ้านแล้ว
อย่าดื้อสิคะ อ่าคนสวยของแม่แม่อย่าดื้อค่ะ
วิ่งตามจนเหนื่อยมาเลยซาน
โอ้ โหโหโห
โอ้
<laughs> โอ้โห
โอ้
อะไรงี้จี
เสร็จแล้วครับผม
เอ้า ไม่ปล่อยมาอะไรงี้ถ้าไม่มีพี่ฟิล์มนี่
ใช่
ตายแล้ว ทำโทษก่อน
ตอนแรกเขาทำเนียนมากนะครับผม
เนียนครับเนียนเหมือนแกล้งพวกเราเนาะ
ใช่ครับ
สงสัยคิดว่าเราแกล้งบ่อยเนาะ
ใช่แกล้งคืนครับ
เลยแกล้งเราบ้างเฮ้า
มาแค่สองคนนะครับผม <laughs> วิ่งตามกัน วิ่งโคตรเร็วเลย
เอา เอาหยุดก่อนเฮ้า
เอา
แหม
เอาตีแล้วนี่
ไปเล่นโคลน
ตีแล้วนี่เอา
พี่จีตีเด้อ เวลาพี่จีตีแล้วทำท่า ขมิบตา
อืมอืม
เอ้ยตีเอ้ย
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไม่มารับพี่ฟิล์มมาเลยนี่
เออ
มา
มารับพี่ฟิล์มมาหาแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วครับโอ้เหนื่อยมากเลย
ดื้อมากเลยนี่เอาไม่อยู่เลยครับ
เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
สองคนเอาไม่อยู่ครับ
supansa นี่
เอา
ผิดกฎแล้ว supansa เล่นอย่างนี้ลูก
หืม ทำไมมาอ้อนดึงไม้ดึงอีก
เอออ่อนอ่อนพี่จีตีนู่นเหรอให้ดึงไม่เลี้ยว พี่จีตีทำท่าตีสิ
หืม
เฮ้ยตีพี่จีตีแล้ว เฮ้ยป๊อกตีตี
เอาเอาเอา
เอ้า ดึงไม่เลี้ยวอ้าวพี่จี พี่จีเอ้ยตีนู่นแล้วพี่จี
ดึงไม่เลียวไปเฉยเลย
อ้าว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 ไม่กลัว ไม่กลัวพี่จีแล้วอ้าว
โอ้ย ผมต้องหาไม่เลียวใหม่ก่อน
เอา เอาอยู่ตรงนี้แหละเอาโอเคโอ้เหนื่อยแล้วเอาปิดคลิปก่อนโอ้
เอา
เอา
เอามา อ่ะโอเคครับ
อ่ะ
สำหรับที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ในช่องอะไรครับ
วิ่งตามsupansaครับ FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผมและช่องฟูจิ Channel ด้วยนะครับ
ไปกันเลยครับ let's go โอ้
ไปเร็ว
ไปแล้วเอาเข้าบ้านเร็ว
ไป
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 ไปเอ้ยเออ ไปแล้วเอ้ย บ๊ายบาย
มามามา มานี่มานี่มา มานี่มานี่